อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 214 รีบลงมือจะให้เขาทำสำเร็จไม่ได้เด็ดขาด ชาวสายฝนกระวนกระวายเรื่องราวดั่งเทพนิยายที่บรรลุ10ถ้ำสวรรค์ระหว่างการรบนั้นเกิดขึ้นแล้ว สวรรค์จะลงทัณฑ์เผ่าสายฝนให้มอดมวยหรือเรื่องเหลือเชื่อปานนี้ทำให้ผู้คนหวาดกลัว หากเด็กคนนี้เติบโตขึ้นคงจะเย้ยหยันโลกล่าอยู่เหนือเหล่าวีรชน เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาจะเผชิญหน้าได้อย่างไร ไม่กล้าจินตนาการเลยจริงๆ เหล่าวีรชนที่อยู่ห่างไกลต่างสะเทือนอย่างอธิบายไม่ได้ หัวใจกำลังสั่นสะท้านตาม สำหรับมนุษย์แล้วก้าวถ้ำสวรรค์ก็เป็นเพียงตำนานที่จารึกไว้ในตำราโบราณ ไม่ต้องคิดถึง10ถ้ำสวรรค์ไม่สามารถเปิดได้อย่างสิ้นเชิงจึงจะถูก บัดนี้มันกลายเป็นจริงแล้วชายหนุ่มคนหนึ่งท่ามกลางสายตาของประชาชี มีความเป็นไปได้สูงว่าจะบรรลุแม้ภูเขาไฟลูกนั้นจะเลือนรางแต่ก็เผยโฉมออกมาแล้ว นอกร่างกายของเจ้าตัวเล็กมีก้าวถ้ำสวรรค์กำลังหลั่งรินลาวาช่วงชิงพลังฟ้าดินหล่อเลี้ยงกายตน แห่งที่10ปรากฏให้เห็นเลือนรางจะหลุดออกจากมิติอยู่ตลอดเวลา ถ้ำสวรรค์มากมายปานนี้อลังการอย่างที่สุดลาวาหลั่งไหลไม่ขาดสาย พลังปราณฟ้าดินเดือดพล่านเทกระหน่ำลงมาดั่งธารน้ำตกอาบชำระกายเจ้าตัวเล็ก ทุกคนล้วนรู้สึกราวกับภาพมายามนุษย์จำนวนมากไม่อาจเชื่อ เด็กคนนี้ร้ายกาจเหลือเกินเหนือความคาดหมายของพวกเขา เจ้าตัวเล็กตื่นเต้นเป็นอย่างมาก10ถ้ำสวรรค์ได้มายากเหลือเกินเปิดมันยากยิ่งนัก อย่าว่าแต่มนุษย์แม้แต่ลูกหลานอสูรบรรพกาลชั้นฟ้าก็ไม่ยากจะทำสำเร็จได้ แต่วันนี้เขาซึ่งเป็นมนุษย์คนหนึ่งกลับจะบรรลุภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ในโลกแห่งความว่างเปล่า ทุกสิ่งกระทันหันเช่นนี้ทำให้เขาไม่ทันตั้งตัวเมื่อครู่เกือบจะตายในสนามรบหอ หลังจากค่ายกลต้องห้ามนั่นระเบิดก็แทบจะทำให้ร่างกายแตกเป็นจุน เขากระตุ้นพลังปราณสุดความสามารถไม่คิดว่าศักยภาพภายในจะหลั่งไหลพรั่งพรูออกมาทุกด้านฆ่ามันชาวสายฝนเปิดฉากโจมตีลูกธนูเป็นพันเป็นหมื่นด้ามลอยมาจากกลางดินแดนสุขาวดี แต่ละด้ามดั่งสายรุ้งทะลวงดวงตะวันพร่าตาและหน้าสะพรึงกลัวล้วนเป็นธนูอักขระ ลูกศรทั่วไปทำอะไรเจ้าตัวเล็กไม่ได้ลูกศรที่สลักอักขระแบบนี้มีพลังการทำลายล้างสูงปล่อยลูกศรเป็นหมื่นออกมาพร้อมกันแม้แต่เมืองก็ต้องแหลกเป็นผุยผงขุนเขาอาจทลายได้ เสียงดังหวีดหวิวกลางนภาลำแสงเป็นสายสายลอยมาผนึกกำลังกลายเป็นตาข่าย แสงผืนใหญ่เบียบเสียดยัดเยียดเสมือนเป็นระเบียบกฎเกณฑ์แห่งฟ้าดินทลาย เจ้าตัวเล็กตะโกนเสียงดังส่วนหนีตัวหนึ่งพุ่งขึ้นแหงนหน้าคำราม เนื้อตัวเป็นสีม่วงแวววับแต้มด้วยจุดสีทอง บางส่วนแทบจะสูงเท่าขุนเขายืนขวางอยู่ข้างหน้า กระแสไฟเริงระบำสายฟ้าพุ่งออกไปทั่วทุกสารทิศกำบังลูกศรที่พุ่งมาทั้งหมดกลายเป็นกรงขังสีม่วง สายฟ้าเกลือกกลิ้งคำรามดังกึกก้องบนฟากฟ้า แควก ลูกศรด้ามแล้วด้ามเล่าหักกลางนภา จากนั้นระเบิดกลายเป็นผุยผง ปรากฏการณ์นี้น่าตกใจเล็กน้อย ทั้งที่เป็นลูกธนูอักขระแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ มิเช่นนั้นจะทะลวงยอดเขาทลายเมืองทำลายร่างกายของมือดีได้อย่างไร ทว่าตอนนี้ลูกศรหลายพันด้ามถูกสกัดกั้น ถูกสายฟ้าสีม่วงน่ากลัวฟาดเข้าอย่างจังระเบิด ออกเป็นเสี่ยงกลายเป็นผุยผงลอยกระจัดกระจาย เหล่าวีรชนแปรเปลี่ยนสีหน้าเด็กเหลือขอหน้าตะลึงอย่างแท้จริง ขั้นบำเพ็ญทั้งชีวิตบรรลุถึงขีดสุด ยากจะพบคู่ต่อสู้ในขั้นถ้ำสวรรค์ เขาก้าวมาถึงจุดสูงสุดถึงว่าจะเปิดถ้ำสวรรค์แห่งที่10แล้ว จะปล่อยให้เขาทำสำเร็จไม่ได้ ชายชราในเผ่าสายฝนหลายคนตะโกนลั่นเหมือนคลุ้มคลั่งแล้ว หากปล่อยให้เด็กอำมหิตคนนี้เปิดถ้ำสวรรค์แห่งที่10ได้ ต่อไปพวกเขาอาจจะต้องอยู่กับฝันร้าย จะปล่อยให้เกินสภาพการเช่นนั้นไม่ได้ ไม่อาจรับได้ แค่คิดก็รู้สึกว่าน่ากลัวแล้ว วิ่ง ภูเขาใหญ่ลูกหนึ่งหลุดออกจากพื้น ลอยมาหาเจ้าตัวเล็กกดอัดลงมา เดิมมันเป็นตราประทับล้ำค่าประทับอยู่กลางดินแดน สุขาวดี แต่ตอนนี้ขยายใหญ่ถึงขีดสุดปกคลุมฟ้าดิน ตราประทับล้ำค่าแปลงกายเป็นภูเขามาเนิ่นนานหลายปี และในวันนี้ด้านบนมีพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ ทั้งต้นไม้เก่าแก่และเถาวัลย์ใหญ่ และมีสัตว์น้อยใหญ่นานาชนิดเต็มไปด้วยพลังชีวิต ตราประทับใหญ่กระแทกลงมาพร้อมกับกำลังวังชา ประหนึ่งดินแดนสวรรค์ของแท้อัดลงมา กลิ่นอายน่ากลัว ไอมงคลเป็นเส้นเส้นหมายอัดเจ้าตัวเล็กให้แหลก ทลาย เจ้าตัวเล็กเงยหน้ามองแล้วคำรามลั่น เส้นผมดำขลับตั้งขึ้น ฟ้าพลังปราณทั่วร่างเกลือกกลิ้ง ปรากฏอักขระสีทอง แปลบปลาบตั้งแต่หัวจรดเท้า ราวกับแปลงร่างเป็นปักษาเทพเจ้าตัวหนึ่ง ตุ้ม คุณเผิงขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ปรากฏกายพุ่งขึ้นฟ้าสูงอย่างดุดัน กระแทกกับภูเขาไฟดังโครม ก้อนหินแตกทลายต้นไม้เก่าแก่ หักโค่นทานน้ำตกแห้งเหือดระเบิดจนสิ้นซาก คุณเผิงกางปีกทะยานขึ้นฟ้าสูงบินโฉบผ่านไป อาวุธล้ำค่าที่ถูกบรรพบุรุษทั้งหลายของเผ่าสายฝนร่วมมือปลุกเสก ก็ไม่อาจต้านทานการโจมตีนี้ได้กลายเป็นเถ้าธุลี คนทั้งหมดต่างสะเทือนขวัญอย่างบอกไม่ถูก ช่างยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน เมื่อปล่อยเคล็ดวิชาล้ำค่าออกมาก็สะเทือนฟ้าเลื่อนลั่น ตราประทับดุจขุนเขาที่พบเจอได้ยากถูก ทำลายสิ้นแล้ว เอ๋ เจ้าตัวเล็กสงสัยรู้สึกไม่ชอบมาพากล ถ้ำสวรรค์แห่งที่10ปรากฏขึ้นแล้ว ดูเหมือนจะผลาญพลังปราณเป็นพิเศษจำต้องทุ่มสุดกำลังจึงจะเปิดมันได้ เดิมทีเขาอยากรอคอยปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติให้มันปรากฏออกมา แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าถ้ำสวรรค์แห่งที่10จะต้องช่วงชิงพลังด้วยตนเอง เพื่อก่อตัวจึงจะแปลงร่างได้ เปิด เขาแผดเสียงร่างกายส่องแสงก้าวถ้ำสวรรค์ปรากฏขึ้น รินพลังฟ้าดินแก่เขาหมาย ก่อเกิดแหล่งพลังงานสร้างถ้ำสวรรค์แห่งที่10อัครสีทองกระพริบกระแสไฟสีม่วงผนึกกำลัง ปรากฏแสงสว่างลึกลับหนึ่งชั้นภายนอกร่างกายของเขาปกคลุมกายเนื้อ ปล่อยพลังลึกลับที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งไม่ขาดสาย ช่วยเขาหลอมและประสานศักยภาพในร่างกาย เจ้าตัวเล็กพยายามสุดความสามารถ ทุ่มแรงเปิดมันหมายก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ภายในหนเดียว หาก10ถ้ำสวรรค์ปรากฏขึ้นพร้อมกัน นั่นก็เท่ากับรุ่งโรจน์อย่างยิ่งยวด แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงก็คือ มันลำบากแสนเข็ญถ้ำสวรรค์แห่งที่10ชัดเจนเป็นอย่างมาก ทรงพลังมากขึ้นจวนจะแปลงร่างแต่ก็ยังขาดอีกเพียงนิดเดียว เปิด เขาตะโกนลั่นปรากฏเหตุประหลาดกลางท้องนภา ปล่อยริ้วคลื่นอย่างรุนแรงราวกับจะแยกออกแล้ว ช่างรีบร้อนเหลือเกิน10ถ้ำสวรรค์น่ากลัวปานใดแม้แต่อสูรบรรพกาลชั้นฟ้าก็ยากจะทำสำเร็จ เท่านี้ก็พอจะเข้าใจปัญหาได้แล้วว่าจำต้องสั่งสมค่อยๆฝ่าด่าน ไม่ข้าเคยได้ยินว่าโอกาสจะหลุดมือไปได้ หากว่าพลาดทั้งชีวิตนี้ก็ยากจะสำเร็จได้ มีคนพึมพำในที่ห่างไกลจับตาดูที่นี่อย่างใกล้ชิด ฝูงชนต่างตกตะลึง เด็กเหลือขอเหนือธรรมชาติเหลือเกิน มีฝีมือเยี่ยงนี้ตะลึงพรึงเพริดเช่นนี้ได้ ทำให้คนไม่อาจใช้คำพูดมาอธิบายความรู้สึกที่ จะให้โอกาสเขาได้อย่างไร อย่าได้เกรงกลัวการสูญเสียทำลายรากฐานแห่งการบำเพ็ญของเขา ปล่อยให้เขาบรรลุ10ถ้ำสวรรค์ไม่ได้เด็ดขาด ชายชราหลายคนในเผ่าสายฝนมีใบหน้าที่จวนจะอัปลักษณ์แล้ว พวกเขาออกคำสั่งให้เปิดค่ายไกลใหญ่ในดินแดนสุขาวดีทั้งหมด จิตสังหารเดือดพล่านซัดมาทางเจ้าตัวเล็ก ดั่งกระแสน้ำหมายผลาญจิตใจโดยเฉพาะสมาธิของเขา เจ้าตัวเล็กขมวดคิ้วเป็นปมหยุดยั้งลงชั่วคราว เขาสัมผัสได้ถึงถ้ำสวรรค์แห่งที่10และเหมือนว่าร่างกายของตนกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ แต่ไม่สามารถสำแดงถ้ำสวรรค์แห่งที่10ได้ในเวลาอันสั้น อย่างพวกเจ้าน่ะหรือจะขัดขวางข้าเจ้าตัวเล็กยิ้มเย็น เขาฟาดดาบออกไปดินแดนสุขาวดีแตกทลายผืนใหญ่ทันที โดยเฉพาะเมื่อปะทะกับอักขระเหล่านั้นก็ระเบิดลำแสงเจิดจ้าน่าตะลึงอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามร่างกายของเจ้าตัวเล็กก็กระตุกไปที ถ้ำสวรรค์แห่งที่10ผลาญพลังงานเยอะเหลือเกินจวนจะเผยให้เห็นแล้ว เมื่อเขาแบ่งจิตเช่นนี้ก็เหมือนว่าจะได้รับผลกระทบอยู่บ้าง เจ้าตัวเล็กครุ่นคิดแล้วหันหลังหนีทันที หมายออกจากที่นี่หาที่สงบเพื่อฝ่าด่านเพื่อเลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุสุดวิสัย อย่างไรก็ตามเมื่อชาวสายฝนเห็นก็ชะงักในใจกระวนกระวายหนึ่งในผู้อาวุโสก็ตะโกนลั่นว่า ปล่อยเรือวิเศษ เสียงวิงดังขึ้นใจกลางดินแดนสุขาวดีมีเรือวิเศษสีฟ้าเปล่งสีสันมงคลพุ่งขึ้นท้องฟ้า บรรทุกมือดีมากมายอักขระกระจายอย่างหนาแน่นมุ่งหน้ามาสังหารเจ้าตัวเล็ก ช่างเป็นอัตราที่เร็วนัก เจ้าตัวเล็กใจกระตุกเขาเพิ่งหันหลังเรือล้ำค่าลำนั้นก็แซงผ่านเขาไปขวางกั้นอยู่ข้างหน้า เจ้าหนีไม่รอดหรอกชาวสายฝนลงมือในใจของพวกเขามีความตื่นตระหนกด้วยกลัวว่าเจ้าตัวเล็กจะจากไป สร้างปาฏิหาริย์สำเร็จหากเป็นเช่นนั้นล่ะก็ปัญหาของเผ่าสายฝนก็จะใหญ่หลวงแล้ว เจ้าตัวเล็กหยุดลงไม่ได้หลบหนีเขามองออกว่าเรือลำนี้ไม่ธรรมดาเป็นอย่างมาก มีความเร็วยิ่งยวด หากเขาออกจากที่นี่แล้วเลือกสถานที่สงบเพื่อทำสมาธิหากคนเหล่านี้ปรากฏตัวกระทันหันรบกวนเขา นั่นจะยิ่งยุ่งเหยิงทำให้เกิดปัญหาใหญ่ได้ง่าย ตูมอักขระมากมายตกลงมาผิวดินทรุดลงเจ้าตัวเล็กถอยหลังอย่างรวดเร็วหลบการโจมตีนี้ได้เขายืนอยู่ที่ห่างไกลสัมผัสสภาพภายในร่างกายอย่างลับลับอาการบาดเจ็บสาหัสนักร่างกายขาดเหวอวะ แต่เพราะเช่นนี้เองเขาจึงกระตุ้นศักยภาพเป็นเหตุให้ถ้ำสวรรค์แห่งที่10ปรากฏขึ้น จากนั้นเขาก็ตั้งใจสัมผัสถ้ำสวรรค์ที่ลึกลับที่สุดพลุบพลุบโผล่โผล่ประสานเป็นหนึ่งกับเขา แต่ก็ยังไม่ทะยานลงมาอย่างแท้จริงรอคอยให้เขาช่วงชิงมาบุกเบิกมัน ไม่มีปัญหาหรอกหาได้เหมือนที่พวกเขาวิจารณ์จะไม่พลาดโอกาสนี้ข้าคว้ามันไว้แล้วยังมีเวลาเพียงพอ เจ้าตัวเล็กถอนหายใจไม่กังวลอีกต่อไป เขาหันหลังแล้วบุกเข้าไปในดินแดนสุขาวดีทันทีท่าทางดั่งเทพเจ้าปีศาจพูดอย่างเยือกเย็นว่า ในเมื่อพวกเจ้าหวังให้ข้าอยู่ต่อเช่นนั้นก็จะอยู่จนถึงที่สุด อย่างไรก็ตามครั้งนี้เขาระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้อีกฝ่ายระเบิดค่ายกล หากเป็นเช่นนั้นอาจได้รับอันตรายอย่างแท้จริง ตอนนี้เมื่อเขาเดินหน้าสักระยะหนึ่งก็จะใช้ดาบหักเปิดทางด้านหน้า ดินแดนสุขาวดีถูกฟันจนแตกทลาย ทำลายสรรพสิ่งอย่างง่ายดายดังหักกิ่งไม้แห้งเขาพุ่งตรงมาถึงใจกลางแล้ว ตอนนี้ก้อนหินทะลวงฟ้าฝุ่นผงเต็มท้องนภาฝูงชนตะลึงลาน เด็กเหลือขอจะทำลายเผ่าสายฝนให้สิ้นซากไม่ให้เหลือสิ่งใดเลย หนึ่งคนหนึ่งดาบเจ้าตัวเล็กบุกเข้ามาเพียงลำพังสิ้นเสียงตูมก้อนหินก็พุ่งขึ้น เขากำลังทำลายค่ายกลสุดท้ายของศูนย์กลางและที่นี่ยังมีคนอยู่จำนวนมาก สังหารชาวสายฝนคำรามลั่นด้านในมีเจดีย์แดงฉานองค์หนึ่งพิสดารชอบกลเสมือนพุ่งออกมาจากทะเลเลือดพร้อมกับกลิ่นอายอันน่าเวทนาอัดมาทางเจ้าตัวเล็ก พิสดารจริงเด็กเหลือขอหลบหลีกอย่างเด็ดเดี่ยวไม่ถูกมันสัมผัสของสิ่งนี้ชั่วร้ายนักมาพร้อมกับลมเย็นอันทิ่มแทงจิตวิญญาณเย็นเยือกบาดกระดูก นี่ก็คือเจดีย์กำราบวิญญาณที่พวกเขาพูดถึงสามารถสังหารร่างจริงได้หรือเจ้าตัวเล็กเผยรอยยิ้มเย็นเขาวาดสองมือสำแดงสายฟ้ากระจายกลิ่นอายทรงพลังอันไม่สิ้นสุดอย่างเนืองแน่นหมอกควันลอยวนเวียนแสงสีม่วงส่องสว่างเป็นวงกว้าง อะไรแข็งแกร่งที่สุดสายฟ้าเท่านั้น เขาจะใช้มันหลอมเจดีย์องค์นี้ สายฟ้าดั่งวารีปกคลุมที่นี่อย่างรวดเร็วหม้อหนึ่งใบปรากฏขึ้นอีกครา เจ้าตัวเล็กกำลังใช้สายฟ้าสร้างวัตถุกลายเป็นหม้อหนึ่งใบเตรียมเก็บเจดีย์สีแดงองค์นั้นกำราบชาวสายฝนกระวนกระวายร่วมมือกันปลูกเสกเจดีย์พวกเขาไม่คาดคิดเจ้าตัวเล็กบาดเจ็บสาหัสทั้งยังแบ่งความสนใจไปเปิดถ้ำสวรรค์แห่งที่10แต่ยังน่ากลัวปานนี้ตื่นตระหนกขึ้นมาโดยพลันเพราะเจดีย์จะเปลี่ยนเจ้าของแล้วผู้ชมศึกต่างก็ตะลึงงันชายหนุ่มคนนี้ร้ายกาจเหลือเกิน เขาไม่ได้เปิดถ้ำสวรรค์แห่งที่10อยู่หรือยายจึงอาจหารแบ่งความสนใจไปทำอย่างอื่นเช่นนี้อีกแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่คนนอกไม่เข้าใจก็คือเด็กเหลือขอเข้าใจสถานการณ์ของตนเองแล้ว ไม่มีความจำเป็นจะต้องทุ่มเทให้การฝ่าด้านทั้งกายใจในตอนนี้ สังหารเรือวิเศษกลางนภาพุ่งมาอักขระกระดูกอันไม่สิ้นสุดกระพริบระยิบระยับ ประหนึ่งดวงดาราเต็มท้องฟ้าตกลงมาเจิดจ้าพร่าตาแผ่คลุมเจ้าตัวเล็กไว้ ตอนนี้แหละ เด็กเหลือขอลงมือทันใดผิวปากทันทีแสงทองทั่วร่างผ่องอำไพคุณเผิงตัวหนึ่งปรากฏกายพุ่งตรงขึ้นไป ปากคาบดาบหักปะทะชนกับเรือล้ำค่า แย่แล้ว ชาวสายฝนร้องลั่นคุณเผิงกลางปีกใหญ่โตมโหฬารนักทั้งยังพุ่งตรงไปประจันหน้าด้วยความเร็วสูงสุด ทั้งสองชนกันอย่างจัง ดาบหักส่องแสงฟาดลงบนเรือวิเศษดังตูม แม้จะเป็นอาวุธล้ำค่าหากยากชิ้นหนึ่ง แต่จะแหลมคมกว่าดาบหักได้อย่างไร แววเสียงดังแควกแผ่วเบาโดยพลัน เรือวิเศษถูกฟันจนร่วงลงมาหนึ่งท่อน เสร็จกัน ชาวสายฝนหน้าถอดสีของล้ำค่าแห่งตระกูลถูกทำลายเสียแล้ว สิ่งที่ผู้คนบนเรือวิเศษทำได้คือละทิ้งเรือออกห่างจากชายหนุ่มน่ากลัวคนนั้น แสงล้ำค่านาชนิดลอยขึ้นมือดี เหล่านั้นพุ่งตัวออกจากเรือวิเศษ เจ้าตัวเล็กไม่สนใจเพียงได้เรือวิเศษที่มีความเร็วสูงลำนี้มาก็พอแล้ว นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว เขาชิงเจดีย์กำราบวิญญาณสุดความสามารถ สุดท้ายก็ได้อาวุธปีศาจมาอีกชิ้นหนึ่ง บัดนี้เขาเพียงแค่บุกเข้าดินแดน สุขาวดี เปิดฉากสังหารครั้งใหญ่สู้รบดูเดือดกับคนที่เหลือ ปีกสีทองด้านหลังสั่นสะเทือนระเบิดคนหลายสิบชีวิตจนแหลกละเอียดดังตูม โฮกส่วนหนีสีม่วงคำรามมันสูงเท่าขุนเขา แปลงร่างจากสายฟ้าจู่โจมกลางดินแดน สุขาวดีก่อเกิดมหันตภัยครั้งหนึ่ง ชริง เจ้าตัวเล็กยกมือแสงสีแดงก็ลอยออกไปเข็มทำลายวิญญาณทะลวงกะโหลกของผู้อาวุโสรายหนึ่งอย่างรวดเร็ว ทำให้เขาร้องโหยหวนวิญญาณมอบดับทันที ท่านปู่หก กลุ่มคนร้องลั่นบุคคลสำคัญแห่งตระกูลตายในสนามรบอีกรายหนึ่งแล้ว ดวงจิตและร่างจริงจะดับสูญสิ้น ชริง แสงสีแดงอีกเส้นลอยออกไปจมลงกลางหน้าผากของชายชราอีกท่านที่อยู่ไกลๆเสียงผลบอดังขึ้น ร่างกายของเขาฉีกขาดกลายเป็นแอ่งเลือดจากนั้นสลายหายไป อะไรกันท่านปู่สี่ ฝูงชนหวาดหวั่นผู้อาวุโสอีกท่านตายแล้วความสูญเสียในวันนี้เหนือจินตนาการ เด็กเหลือขอสังหารครั้งใหญ่อย่างไร้เทียมทาน พุ่งเข้าพุ่งออกจากดินแดนสุขาวดี ไม่มีผู้ใดเป็นคู่ต่อสู้เลือดย้อมธรณินจนแดงฉาน ไอเวรระยำเอาชีวิตเจ้ามา กลุ่มคนตะโกนอย่างพิโรธพุ่งออกไปสู้อย่างไม่คิดชีวิต ตูม เคล็ดวิชาล้ำค่ากระจายสายฟ้าสีม่วง เชื่อมระโยงระยางทั่วดินแดนสุขาวดี คนเหล่านี้ปรากฏตัวกลางสายฟ้าระเบิดทั้งหมดกลายเป็นเลือดและเศษกระดูก จากนั้นกลายเป็นเถ้าธุลี เจ้าตัวเล็กดุจดั่งอสุราตนหนึ่งกวาดล้างสี่ทิศ อาบเลือดศัตรูพุ่งไปข้างหน้าไม่มีผู้ใดขัดขวางฝีก้าวของเขาได้ ดินแดนสุขาวดีมอดไหม้เปิดค่ายกลวิเศษมีคนคำรามลั่น เจ้าตัวเล็กเคร่งขรึมคำรามเสียงดังร่างกายสว่างไสวอัครกะพริบแปลบปลาบคลื่นสีทองลูกใหญ่ม้วนตัวไปด้านหน้าสะเทือนคนคนนั้นจะแหลกดังตูมยังมีคนอื่นๆที่ตะโกนเสียงดังหมายเปิดค่ายกลแห่งสุดท้าย เด็กเหลือขอเคยเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงย่อมไม่ปล่อยให้พวกเขาได้โอกาสอักขระปกคลุมร่างกายอย่างแน่นหนา ท้องทะเลกว้างใหญ่มหาสมุทรสีดำปรากฏขึ้นด้านหลังเขาเอ่อท่วมที่นี่ทันที ปลาใหญ่สีดำตัวหนึ่งสะบัดหางสิ้นเสียงดังตูมคนนับสิบนับร้อยแหลกเป็นจุนจนสิ้น เจ้าตัวเล็กใช้พลังจนถึงขีดสุดท้องทะเลสีดำล้วนกลายร่างมาจากอักขระ เขาสังหารครั้งใหญ่เขมือบทั่วทุกหนแห่งคนมากมายถูกโจมตีจนขาดเป็นชิ้นๆทันที สมควรแก่เวลาแล้วข้าต้องไปแล้ว เด็กเหลือขอรู้สึกว่าไม่ควรเสียเวลานานควรไปเปิดถ้ำสวรรค์แห่งที่10แล้ว ทันใดนั้นมีกลิ่นอายที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งพุ่งมาชนจากมุมมืด เจ้าตัวเล็กฟาดหนึ่งฝ่ามือออกไปทั้งสองปะทะกันดั่งภูเขาไฟปะทุอักขระเจิดจ้าไรที่สิ้นสุด อะไรน่ะมีคนต่อต้านเด็กเหลือขอ เหล่าวีรชนตกตะลึงพากันจับตามอง นี่เป็นมังกรชื่อตัวหนึ่งเนื้อตัวพร่างพรายกระจายแสงสว่างพร่าตาประหนึ่งเทพเจ้าองค์หนึ่งต้องการสังหารเจ้าตัวเล็กสิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์ลูกหลานอสูรบรรพกาลผู้คนต่างยำเกรงไม่นานก็มองออกว่านี่เป็นมังกรชื่อเลือดบริสุทธิ์มิเช่นนั้นจะรบกับเด็กเหลือขอได้อย่างไร เจ้านั่นเองเจ้าตัวเล็กนึกออกว่ามันเป็นมังกรชื่อที่เคยสู้รบปรบมือในเขาร้อยยอดข้าเองเมื่อรบจนได้ตำราสำริดข้าจะไปทันที มังกรชื่อสีหน้าเยือกเย็นเกล็ดทั่วร่างกายระยิบระยับราวกับหลอมจากทองคำ เจ้าไม่มีวันได้มันไปหรอก เจ้าตัวเล็กหันหลังเขาจำต้องไปเปิดถ้ำสวรรค์แห่งที่10แล้วไม่อยากคิดเรื่องอะไรให้กวนใจ ตูมมังกรชื่อโจมตีหมายสู้รบกับเขาอย่างไม่ยอมรามือเคล็ดวิชาล้ำค่าปกคลุมที่นี่ วิ่งทันใดนั้นท้องนภาสั่นไหวเงาหนึ่งพุ่งมาดังสายฟ้าฟาดจู่โจมเจ้าตัวเล็กด้วยความปราดเปรียวอย่างยิ่ง จิตสังหารท่วมท้นท้องฟ้า เสียงตูมดังขึ้นฟากฟ้าสั่นสะเทือนแผ่นดินแตกกระแหงดินแดนสุขาวดีทลายการโจมตีครั้งนี้น่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ราวกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ผู้คนตะลึงพรึงเพริดนั่นเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่คิดว่าจะตอบโต้เด็กเหลือขอด้วยหนึ่งฝ่ามือยิ่งใหญ่จนเหนือมนุษย์เล็กน้อย เป็นไปได้อย่างไรยังมีชายหนุ่มเช่นนี้อยู่อีกหรือคนทั้งหมดต่างไม่กล้าเชื่อ เขาเป็นใครไม่เคยพบเห็นมาก่อน ปรากฏชายหนุ่มผู้มีก้าวถ้ำสวรรค์อีกผู้หนึ่ง ช่างน่าประหวั่นพรั่นพรึงอย่างแท้จริง ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เจ้าตัวเล็กจ้องมองเขาอย่างเยือกเย็นแวบหนึ่ง จากนั้นเปลี่ยนทิศทางอีกครั้ง ไม่สามารถหยุดอยู่ที่นี่อีกแล้ว จำต้องไปเปิดถ้ำสวรรค์แห่งที่10แล้ว ทิ้งตำราล้ำค่าไว้ มิเช่นนั้นเจ้าจะไปไม่ได้ ชาตินี้อย่าได้หวังจะเปิดถ้ำสวรรค์แห่งที่10ได้เลย มังกรชื่อขัดขวาง และชายหนุ่มคนนั้นกลับยิ่งโหดร้ายกว่า เนื้อหนังสีแทนส่องแสง เขาแข็งแกร่งทรงพลังพุ่งเข้ามาโจมตีเช่นกัน ใครมาก็ขวางข้าไม่ได้วันนี้ข้าจะเปิด10ถ้ำสวรรค์ให้พวกเจ้าดู เจ้าตัวเล็กดันทุรังบุกออกไป ดาบหักส่องแสง แต่ทว่าเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายมีอาวุธล้ำค่าขั้นสูง กลิ่นอายน่ากลัวเช่นกัน ตั้งตนเป็นปฏิปักษ์ช่วงชิงความเป็นใหญ่กับเขา ตุ้ม ส่วนหนีแงนหน้าเด็ก เหลือขอปล่อยสายฟ้าปกคลุมที่นี่ จากนั้นตนเองก็พุ่งขึ้นพร้อมกับสายฟ้า ต่อสู้กับทั้งสองต่อเนื่องกัน สู้รบท่ามกลางทะเลสายฟ้า ขณะเดียวกันถ้ำสวรรค์กลางนภานั่นกลับยิ่งชัดเจนขึ้น ปล่อยพลังอันคงกระพัน อะไรกันเขาเปิดถ้ำสวรรค์แห่งที่10ระหว่างการรบหรือเหนือธรรมชาติเหลือเกิน ฝูงชนอุทานอย่างตกใจ ต่างเผยสีหน้าตกตะลึงที่นั่นราวกับมีมหาสมุทรลอยกระเพื่อม เกลียวคลื่นรุนแรงเหลือเกินถ้ำสวรรค์แห่งนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้น จวนจะเผยออกมาทั้งหมดแล้ว เสียงวิ้งดังขึ้นแผ่วเบาชายหนุ่มคนนั้นน่ากลัวอย่างยิ่งยวด เมื่อปล่อยเคล็ดวิชาล้ำค่าอักขระก็เต็มท้องฟ้า นี่เขาจะกำราบ10ทิศหรือมีพลังอำนาจอันไม่อาจต้านทานปะทะกับเจ้าตัวเล็กอย่างต่อเนื่อง หากไม่ทิ้งตำราล้ำค่าไว้อย่าว่าแต่ถ้ำสวรรค์แห่งที่10เลย แม้แต่ชีวิตเจ้าก็จะไม่เหลือ มังกรชื่อเย็นชาโจมตีสุดกำลัง พวกเจ้าทั้งสองอย่ายั่วโมโหข้า มิเช่นนั้นจะกินให้หมด เด็กเหลือขอเผยเขี้ยวสีขาวเต็มปาก พูดข่มขู่อย่างจริงจัง